ส้มสเปคสวยๆต้นไม่ใหญ่นะแต่แทงช่อแล้วเนี่ย ถือว่า โอ้โห เฮ้ยแล้วไม่ใช่แทงช่อน้อยๆด้วยนะต้นประมาณคืบกว่าๆแทงสองช่อเลย เป็นไม้ที่ไม่หวงดอกนะลุงเนี่ยนี่ต้นนิดเดียวนี่สองช่อเลย
อย่างนี้แหละ
นี่ก็สองช่อ
นี่ไงสี
อ๋อนี่มีบานแล้วด้วยเดี๋ยวไปดูบานกันครับนี่
ถ้าช้างส้มของผมอ่ะเขายอมรับกัน
โอ้ส้มจริง นี่นะ นี่ครับโอ้โหส้มแป๊ดเลยแหละ
ถ้าบานนานๆจะส้มกว่านี้ด้วย
นี่เพิ่งจะบานนะ เพิ่งจะบาน
ไอ้สีอ่อนๆก็มี
โอ้อันนี้ก็จะเป็นอย่างนี้จัดได้ว่าเป็นสีชมพูหรือเปล่า ฮะลุง
เขาตีเป็นส้มกัน
ตีเป็นส้มกันนะโอ้ออกสองช่อแล้วสวยเลยนะครับมีอ่อนมีเข้ม
ครับ
เหลืองกระบี่ครับ ตอสวยๆเลยนะครับปลูกเลี้ยง รอดหมดแล้วนะครับแล้วก็ ความงามของต้นนี่ถือว่าเลี้ยงได้ สวยงามจริงๆนะครับลำต้นนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ก็สนนราคาก็อยู่ที่ กระถางละนะครับ450 บาทนะครับ ก็เป็นกระถางดินเผานะครับ สำหรับท่านที่ สั่งซื้อมาก่อนนะครับก็จะคัดกระถางใหญ่ๆไปให้เช่นเคยนะครับนี่ครับต้นสวยๆเลย เฉพาะกระถางนี้นะดูครับ1 2 3 4ประมาณ5ลำนะครับก็ถือว่าคุ้มนะครับเหลืองกระบี่สเปคแบบนี้ ก็มี สวยๆเลย พยายามจะหาที่มีดอกให้ดูนะครับแต่ยังไม่มีดอกนะครับ ก็ ถือว่าเลี้ยงไม้ได้สวยงามมากๆรองเท้านาลีนะครับเมืองกาญนะครับก็เริ่มออกดอกเบ่งบานอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวที่สวยงามมากๆนะครับหายากนะครับกล้วยไม้ตัวนี้รองเท้านาลีเมืองกาญเนี่ย ก็กอกระถางใหญ่ๆเงี้ยมีประมาณสัก 7-8 ลำ 6-7 ลำนะครับ
ก็จำหน่ายให้ในราคาที่ เป็นกันเองนะครับ ราคา 1,800 บาทนะครับ เป็นกล้วยไม้ที่หายากครับ รองเท้านาลีเมืองกาญ ซึ่งก็ มีจำนวนไม่ถึง 20 กระถางนะครับ ก็ หากว่าต้องการนี่ก็ต้องเร่งสั่งจองกันเข้ามานะครับ ซึ่งกล้วยไม้ตัวนี้ครับก็ ถือว่าเป็นกล้วยไม้ที่ หายาก
ซื้อจากเชียงใหม่
ครับ
ก็เลยตั้งมันต้นเชียงใหม่ตรงว่าบานเยอะ
อืม ครับ
ไอ้ต้นเชียงใหม่เนี่ย มันดีตรงที่ว่า ไฟมันชัด
ก็รองเท้านาลีต้นนี้นะครับอยู่ในกระถาง ที่เรียกว่าเป็นพุ่มเป็นกอแบบนี้เลยนะครับก็ราคาสนนราคานะครับ 2,000 บาทนะครับ ต้นเชียงใหม่ครับไฝชัดมาก
มัน
อันนี้ป่าพันธุ์แท้เลยนะ
ซื้อของป่ามาใบมันเล็กกว่าไงไอ้ดอกมันจะไม่เท่า
อืม
ที่เราคัดไว้
ครับ
ครับก็ ราคาเบาๆนะครับเบอร์นี้อยู่ที่ 400 บาทนะครับก็เป็นป่าพันธุ์แท้นะครับ ซึ่งก็เลือกเล่นกันนะครับ เพราะว่าเบอร์นี้ก็ถือว่า ดอกยังไม่ออกให้เห็นนะครับแต่ว่า ก็ถือว่า มีให้เลือกหลายๆราคานะครับเพราะว่า บางคนชอบสายพันธุ์แท้ๆดั้งเดิมนะครับจากป่า นะครับก็เบอร์นี้เลยนะครับอยู่ในกระถาง คุณภาพล้วนๆแบบนี้นะครับ ครับก็ ต้นนี้นะครับเป็น เหลืองกระบี่นะครับมีดีกรีนะครับ เกียรตินิยมติดตัวมาด้วยนะครับเป็นเหลืองกระบี่ต้นภูเก็ตนะครับ ฟอร์มสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งอยู่ในกระถาง สเปคแบบที่เห็นนะครับ ไม่มีแอปนะครับแล้วก็ กำลังออกดอกบานสะพรั่งเลยครับบางกระถางนี่ กระถางนี้นี่5ดอก ก็ถือว่า วันนี้ก็นำ กล้วยไม้รองเท้านาลีนะครับ คุณภาพมา จำหน่ายกันนะครับ ก็ ลำก็ประมาณนี้เท่าที่เห็นเนี่ยครับ บางกอก็ กำลัง แตกดอกกันสำหรับต้นนี้ก็มีดีกรีเกียรตินิยมนะครับที่ภูเก็ตนะครับราคาอยู่ที่ 2,000 บาทนะครับ ครับเจ้าตัวนี้ก็เป็นอีกตัวที่น่าสนใจนะครับเป็นสายพันธุ์แท้ๆเลยครับจาก ป่านะครับนำมาปลูกเลี้ยงเอาไว้นะครับคารันเทนะครับชื่อจริงๆเขา ก็คือคารันเทรูเบนส์นะครับซึ่ง ก็เป็นกล้วยไม้ที่เลี้ยงง่ายครับ ช่วงนี้เป็นฤดูการออกดอกของเขานะครับปลูกไว้ในกระถางแบบนี้เลยนะครับ ก็ ถือว่าเป็นอีกตัวที่น่าสนใจนะครับราคาก็400 บาทนะครับ สำหรับแฟนๆที่ชอบกล้วยไม้ ป่าหายากๆนะครับปัจจุบันเนี่ย ไม่ค่อยจะมีแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่มิสเตอร์ชลนำมา ให้แฟนๆนะครับที่รักการปลูกเลี้ยงกล้วยไม้ ได้นำไปปลูกเลี้ยงกันนะครับมีจำนวนจำกัดนะครับเบอร์นี้ นะครับ400 บาทนะครับ ก็เช่นเคยครับ ถ้าสั่งซื้อมาก่อนนะก็จะได้ ที่เรียกว่าสวยกว่าคนอื่นที่สั่งช้านะครับ ก็ ถือว่าแฟร์นะครับ อันนี้ก็ดอกดกจริงๆที่เห็นนะฮะ คนไทยโดยมากก็จะ เรียกนางอ้วก็มีนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาคือคารันเทรูเบนส์
เยอะเลยสวยเลยนี่ครับ แอฟริกาน่า ช่อดอกคล้ายๆกับพวกเพชรหึง ดูทีแรกปลาดเดียวดีคิดว่าเพชรหึง
ถ้า งามๆมันจะมีแขนงที่งามๆช่อยาวเป็นแขนเหมือนกัน
ครับ แต่เหมือนแคทริยามาก
มันไม่ใช่แคทเทีย
นะ ลำต้นนี่ถ้าดูจริงๆนี่คือเพชรหึงเลย
ใช่
ขนาดไม่ใหญ่อยู่ในกระถาง4 นิ้ว เลี้ยงง่ายนะมองดูเนี่ย
ใช่
ไม้พวกนี้ถามว่า มันอยู่แอฟริกามันอยู่ได้อะ
แล้ว ถ้าดูรากมันนะ
เหมือนแกมาโต
รากเพชรหึงนี่แกมาโตเพชรหึงเนี่ย
เหมือนเลยนะ
ครับสำหรับเจ้าต้นนี้ก็เป็นที่ถกเถียงนะครับ เพราะว่ามองดูเผินๆเนี่ยถ้าคนไม่รู้เนี่ย ก็คือเหมือนเพชรหึงมากนะครับ จนบางทีได้ขนานนามว่าเพชรหึงแอฟริกาก็มีนะครับ แต่จริงๆแล้วเขาชื่อว่า แอฟริกาน่านะครับ ซึ่งก็เป็นกล้วยไม้หายากแหละ ว่าในเมืองไทยเนี่ย คนที่ได้ครอบครองแล้วก็เลี้ยงดูต้นนี้นี่หาดูได้น้อยมากๆนะครับแล้วก็เรียกว่าเป็นของหายากนะครับ วันนี้ก็เรียกว่าเปิดกรุไม้ ราคา แพงๆนะครับของสวนเขาเลยนะครับ แล้วก็มีจำหน่ายนะครับต้นนี้ราคา 2,000 บาทนะครับ ออกดอกให้ดอกแล้วแบบนี้เลยนะครับ ก็ ลักษณะดอกนะครับมองดูผิวเผินเนี่ยก็จะคล้ายกับแคทริยาก็คล้ายนะครับ เรียกว่าไปเหมือนกับชาวบ้านเขาเยอะเหลือเกินนะครับ ก็แอฟริกาน่านะครับ ไม้มาจากแอฟริกา
สมกับแปรงล้างขวด
แปลงสิ
แปรงล้างขวดก็คือ อะไร สมัยที่เออะไร
สมัยดีเอ โอ้สวยมากแล้วช่อใหญ่มาก ช่อ ไม่เคยเห็นมันใหญ่ขนาดนี้นะนี่ถือว่า มันเป็นลูกผสมใช่ไหม
แปรงไทยกับแปรงเทศ
อ๋อเอาแปลงไทยมาผสมกับแปลงเทศออกมา
แปรงไทยกับแปรงฝรั่งอ่ะ
มันกลายเป็นไอ้นี่เลย เขาเรียกอะไรนะ แปลง <laughs> ล้างไอ้อันใหญ่ๆอ่ะแปรงล้างส้วมไปเลย
แปรงล้างส้วม <laughs> แต่เขา
ใหญ่เบ้อเริ่มเลย
บอกแปรงล้างส้วม
ไอ้นั่นมันแปรงสีฟันนะแต่ไอ้นี่มันแปรงล้างส้วมจริงๆนะ
มัน
โอ้ใหญ่
เป็นก้อนกลมเลย
ออกกลมสวยเลย มีต้นเล็กจำหน่ายนะ
เอาละครับต้นนี้ครับมีจำนวนจำกัดนะครับประมาณ20ต้นนะครับเห็นดอกกันแล้วแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นของหาไม่ได้แล้วครับ ก็เรียกว่า แปลงล้างส้วมก็แล้วกันมันไม่มีใครตั้งชื่อมิสเตอร์ชลก็เรียกมันแบบนี้ผมใหญ่จริงๆครับโอ้โห ดอกช่อสวยงามมากๆนะครับ400 บาทครับ
ไม้ปีมันจำนวนดอกมันเยอะเท่านั้น
จำนวนดอกมันเยอะ หายากนะโดยมากสามปอยใน 4-5 ดอกก็ถือว่าโอเคแล้ว
ใช่
แต่ไอตัวนี้
นี่ออกสองช่อเลย
ออกดอกเยอะด้วยและออกทีเดียว2ช่อเลยสามปอยตัวนี้
ช่อนี้10 ดอกมั้ง
ครับ นี่ครับแล้วหอมด้วย
หอม
หอมฟุ้งเลย
พออากาศดีๆก็จะหอมแหละ
นะสวยมากตัวนี้ เป็นสามปอยที่ หาดูหาชมได้ยาก นี่ยืนอยู่ตรงนี้นี่กลิ่นหอมฟุ้งเลย
แต่มันค่อนข้างจะ ใบ จะไม่สวย
โอ้ไม้ธรรมชาตินะสามปอยคุณตาล
กล้วยไม้ตัวนี้ครับเป็นกล้วยไม้อีกตัวครับที่น่าสนใจนะครับออกดอกเก่งเลี้ยงง่ายแตกหน่อเก่งนะครับก็ถือว่าเป็นลูกผสมระหว่างพระลอนะครับกับเข็มแสด ซึ่งต้นแบบนี้ครับเห็นไหมครับต้นนิดเดียวแทงช่อหมดแล้วนะครับ ก็ถือว่า แนะนำเลยครับตัวนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่เป็นมือใหม่นะครับ ในเรื่องของการปลูกเลี้ยงเนี่ย เลี้ยงไม้ที่เลี้ยงง่ายๆออกดอกเก่งๆก็จะมีกำลังใจนะครับก็ ลักษณะถ้าดูผิวเผินนะครับก็จะคล้ายๆกับพวกเข็มแดงนะครับจริงๆแล้วเนี่ยก็จะออกมา ตามหลักการผสมสีเลยนะครับออกไปเป็นสีส้มนะครับพระลอผสมกับเข็มแสดนะครับเรียกว่า น่าสนใจตัวนี้นะครับแล้วก็สวยๆเลยครับแบบนี้เลย ไซส์ที่นำมาจำหน่ายก็จะเป็นไซส์นี้แหละครับ ก็ ราคาก็ไม่แพง
นี่ครับเจ้าแซนเดอเรน่านะครับที่ไม้รุ่น เป็นออกปีละครั้งแต่ว่าเป็นไม้รุ่นโบราณนะแต่ว่าเป็นพันธุ์แท้หายากนะครับแล้วก็เป็นพ่อแม่ไม้ปัจจุบันเนี่ย ดูครับเวลาเขาออกดอกครับดูการช่อความอลังการของเขาออกเป็นไม้ปีก็จริงแต่ถามว่าเวลาเขาออกดอกช่วงนี้นะครับ เรียกว่าพรึบพรับไปหมดเลยครับนี่ฮะ ดูครับ ช่อนี่ไม่ต้องห่วง นี่ไม้ลำเดียวนะครับเขาเลี้ยงโต แล้วก็ เรียกว่ามีดอกให้ชมทุกปีนะครับบริเวณโคนเนี่ยเขาก็จะ แตกแขนงแบบนี้นะครับนี่ ก็ บางท่านบอกว่ามันสามารถจะขยายพันธุ์ได้ไหมขยายได้นะ มันสามารถที่จะตัดไปปลูกเลี้ยงใหม่ได้นะครับแตกแบบนี้เลย ก็มีไม้รุ่นจำหน่ายนะครับไม้รุ่นนะครับตัวนี้เป็นไม้ที่น่าสนใจครับแซนเดอเรน่านะครับเป็นไม้พันธุ์แท้นะครับต้นนิดเดียวออกดอกแล้วแล้วก็ขายเป็นไม้รุ่นนะครับไปเลี้ยงรุ่นดอกของเราเองนะครับดูครับดูดอกเขา ถ้าสำหรับคนที่ชอบไม้เก่าๆนะครับพันธุ์แท้เนี่ยดูครับต้นนิดเดียวออกดอกแล้วนี่ครับแซนเดอเรน่านะครับนี่ตัวนี้เลย ถือว่าเป็นไม้ เรียกว่าพ่อไม้แม่ไม้ทูโทนปัจจุบันนี้ครับในอดีตนี้ตัวนี้เขาโด่งดังนะครับนี่ครับออกดอกต้นนิดเดียวฮะ ออกดอก แซนเดอเรน่าครับ นี่ครับ วันนี้มิสเตอร์ชลเรียกว่าหาไม้ดีๆไม้เด็ดๆมาให้ กับแฟนๆนะครับได้ ซื้อหาไปปลูกไปเลี้ยงกันนะครับสำหรับสเปคที่ขายนะครับสเปคที่จำหน่ายก็เป็นไม้สเปคแบบนี้เลยนะครับนี่เป็นต้นแบบนี้เลย
ก็สำหรับตัวสุดท้ายของคลิปนี้นะครับ ถือว่า เป็นกล้วยไม้ที่บางท่านสอบถามมาว่ามิสเตอร์ชล ไม่มีฟาแลนจำหน่ายบ้างเหรออ่ะจัดไปครับ ก็เป็นฟาแลนนะครับ แทงช่อหมดทุกต้นแล้วครับ นี่คือดอกของเขานะครับ ก็สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ ก็ถือว่าเป็นกล้วยไม้ตัวที่เลี้ยงง่ายนะครับ แล้วก็ออกดอก ดูครับ แต่ละต้นแต่ละต้นที่ปลูกเลี้ยงต้นไม่ใหญ่นะครับ แต่ออกดอกทุกต้นเลยครับตอนนี้แทงช่อ ตูมๆไปเลยนะครับเนี่ย มีดอกเกือบทุกต้นนะครับเนี่ยก้านช่อฮะ ก็ถือว่าวันนี้ครับ นำมาจำหน่ายกันในราคาย่อมเยา ตัวนี้200 บาทนะครับ ก็ถือว่า ไม่แพงนะครับสำหรับไม้ที่ออกดอกเก่งๆเลี้ยงง่ายๆแบบนี้นะครับกำลังสวยเลยครับนี่ครับไปถึงปุ๊บก็ส่งไปก็ดอกบานพอดีแทงทุกต้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นกล้วยไม้ที่เลี้ยงง่าย ครับสำหรับวันนี้ครับ หากแฟนๆที่ติดตามช่องมิสเตอร์ชลนะครับจะสังเกตเห็นว่าวันนี้นะครับ ราคาไม้อาจจะสูงนิดนึง ก็เรียกว่าเปิดกรุของดีประจำปี 65 นะครับ ซึ่งเป็นไม้เด็ดๆที่ไม่มีจำหน่ายที่ไหนนะครับ ช่องมิสเตอร์ชลก็ พูดคุยนะครับกับสวนต่างๆ เจรจาต่อรองเพื่อให้ได้ นำมาจำหน่ายให้กับแฟนๆนะครับ เป็นสื่อกลางนะครับ ก็ถือว่าวันนี้ครับ มิสเตอร์ชลก็นำสิ่งดีๆมานะครับจำหน่าย ให้กับแฟนๆ ก็สำหรับวันนี้นะครับ หากแฟนๆชอบอกชอบใจนะครับ ก็อย่าลืมครับ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe พบกันใหม่ EP หน้าครับ มิสเตอร์ชลจะนำเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับวงการกล้วยไม้มาฝากอีก สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ